ตัวนี้จะเป็นการฝึกกระบวนการความคิด จากหนึ่ง สอง สาม สี่มันจะมีการคิดคิดแบบเป็นระบบนะครับ เป็นการฝึกทักษะให้พวกเรานะครับ หมากล้อมนี่คือประวัติประวัติมันมาคือจริงๆแล้วเป็นกีฬาชนิดหนึ่งที่เกิดจากจีนเมื่อ สามพัน ปีที่แล้วนะ ตอนนี้เราเราก็คงไม่ต้องไปดูลึกขนาดนั้น วันนี้เราเราจะมาเรียนกันการพื้นฐานการเล่นเบื้องต้นนะครับหมากล้อมก็จะมีอุปกรณ์อยู่
ไปหาอะไรมาให้เราหน่อย
วัวนมโอ้ยมีวัวนมด้วย
ข้อสามไม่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 เขียนข้อสาม
อันนี้อะไรเนี่ย
วัตถุประสงค์
วัวนมเอาแล้วอันนี้วัวนมอันนี้วัวอะไรเนี่ย
มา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 ลูกมามามีลูกลูกผู้หญิงกับลูกผู้ชาย
ใคร ที่ยังฝันใฝ่ใฝ่ฝัน ฝันที่สวยงามใคร ที่คอยเฝ้าเติมแต่งฝัน แต่ฝันนั้นยังไกลอย่าเลยอย่าท้อใจ เดินไปให้ถึง อาจมี สักวันหนึ่งซึ่งฝัน มันไม่ไกล
เอา ลั่นทมฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้า เด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดมอ้าวหลง เรามั่วนะฮะ ผ่านไหมผ่านไหม
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
ตัวเองก็จะได้ทำนะคอยดูนะ ไม่ผ่านนะครับเอาอีกรอบนึงอีกรอบนึง
ครับ
เอา
เราต้องทำจิตวิญญาณของนักแสดงเข้ามาใน
ทำมือไว้ทำมือไว้ เอาสามสี่โอเบดอกลานทมฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้า เด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดมโอเคตุ่มให้ตุ่ม เด็ดเช้า เด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดมโอ
เคครับเราเอาไปต้องอีกคนครับโอ้สุดยอดมากเลยโอเค
ฟ้ายังสวยงามยังคงงามอยู่เสมอ ฝัน ฝันของเธอให้เธอ มันคงไว้ อยู่ตรงนั้นอยู่ไม่ไกลอยู่ที่ใจไม่ไกลจากเธอนั่นคือฝันวันของเธออาจได้เจอในสักวันไปต่อไป อย่าท้อใจ อยู่แห่งไหนไปตามฝันหามันให้เจอ
หลักการและเหตุผลการอ่านมีความจำเป็นในการดำเนินชีวิต ประจำวันเพราะ การอ่านเป็นพื้นฐานในการเรียนรู้ ดังนั้นทุกคนควรเห็นความสำคัญและ มีวินิสัยรักการอ่าน วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อฝึกนิสัยให้รักการอ่าน สอง เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ วิธีดำเนินงาน หนึ่ง ประชาสัมพันธ์ใน โครงการ สอง ให้นำหนังสือจากห้องสมุดและบ้าน มาอ่านในเวลาว่าง สาม ให้อ่านทุกครั้งก่อนเข้าเรียน วันละห้านาที และบันทึกการอ่าน งบประมาณ สถานที่ โรงเรียนบ้านน้ำเกี้ยงโนนสว่าง ระยะเวลาหนึ่งปีศึกษา หน่วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โรงเรียนบ้านน้ำเกี้ยงโนนสว่าง สรุปผลทุกคน ทุกคน มีนิสัยรักการอ่าน ขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณมากครับ โครงการหยุดนานอ่านหนังสือนะครับ ก็งบประมาณตรงที่น้องพูดข้ามไปนี่คือไม่ใช้งบประมาณ เพราะว่าเป็นการอ่านหนังสือในเวลาว่างก่อนเข้าเรียน ก็คือนำหนังสือจากห้องสมุดแล้วก็หรือหนังสือจากที่บ้านมาอ่านนะครับ
โครงการของน้องจะเริ่มเมื่อไหร่เอ่ย เริ่มวันไหนดีคะ
พรุ่งนี้ค่ะ
โอ้เยี่ยมขอเสียงปรบมือให้เลย
พรุ่งนี้เลยเหรอนโยบายเร่งด่วนเลยเหรอ
ไม่มีงบประมาณใช่ไหมคะ เราสามารถหาหนังสือมาได้จากที่ไหนเอ่ย
ห้องสมุดและบ้านค่ะ
อ๋อ เข้ากับเศรษฐกิจพอเพียง น้องรู้จักเศรษฐกิจพอเพียงไหมคะ
รู้ค่ะ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้โรงเรียนบ้านน้ำเกี้ยงด้วยค่ะ
การอ่านเป็นการสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต ผู้ที่อ่านย่อมได้ความรู้ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนรักในการอ่าน สอง เพื่อให้นักเรียนมีความรู้จากจากสถานที่ต่างๆ สาม เพื่อให้นักเรียนรู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ สี่ การดำเนินงาน เวลา สิบสองนาฬิกาสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที เป็นเวลาว่างที่ใช้ในเวลาว่างก่อนเรียนภาคบ่าย หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ชุมชน สรุปผล เพื่อให้ทุกคนมีนิสัยรักการอ่านในเวลาว่างให้เป็นประโยชน์ โรงเรียนบ้านโนนแต้
อ๋อครับน้องๆจะคิดว่าจะเริ่มโครงการนี้วันไหนครับ
เริ่มแล้วค่ะ
เริ่มแล้ว หมายความว่ายังไงครับที่โรงเรียนน้องทำกิจกรรมนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วแล้วเราได้ร่วมโครงการนี้ไหมครับ โอ้มีอยู่แล้วก็เป็นการสานต่อต่อยอดความดีของโรงเรียนนะครับ
ใช้ทำอะไรครับ เอาไปทำอะไรลูก ห้าร้อยบาทเนี่ยใช้ใช้ในกิจกรรมทำอะไรครับ
ใช้ทำอะไรบ้าง ใช้ทำอะไรบ้างคะ ซื้อหนังสือไหม
ใช้ในการซื้อหนังสือหรือใช้
ซื้อหนังสือไหม
ซื้ออุปกรณ์ครับ
ซื้ออุปกรณ์
ซื้อหนังสือแล้วก็อุปกรณ์สำนักงานในห้องสมุดครับไว้บริการน้องๆวันเวลาสถานที่น้องว่าโอเคไหมจัดวัน
เวลา วันเวลาสถานที่ หนึ่งวัน
วัน
กับสถานที่
ชอบไหมหนึ่งวัน
อังคาร
โรงเรียน น้ำเกี้ยงโนนสว่างใครว่าวันเวลาสถานที่ดี ดีมากยกมือ
ต่อไปอาหารขนมแล้วก็น้ำดื่มที่น้องๆได้กินวันนี้ใครชอบยกมือขึ้น
พี่เลี้ยงประจำกลุ่มและวิทยากรพวกคือพวกพี่เองใครชอบพวกพี่อ่ามากที่สุดยกมือ ต้องบอกเลยว่าน่าจะสูง
ซึ่งผลการประเมินกิจกรรมในครั้งนี้มีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง การลงทะเบียนและการแบ่งกลุ่มอยู่ในระดับดีมาก สอง พิธีเปิดอยู่ในระดับดีมาก สาม การแสดงของน้องๆอยู่ในระดับดีมาก สี่ การแสดงของพี่ๆจากโรงเรียนกัลยาณวัฒน์อยู่ในระดับดีมาก ห้า กิจกรรมสันทนาการอยู่ในระดับดีมาก หก แรลลี่ห้าฐานอยู่ในระดับดีมาก เจ็ด รวมพลังต่อยอดความดี อยู่ในระดับดีมาก แปด วันเวลาและสถานที่ในการจัดกิจกรรม อยู่ในระดับดีมาก เก้า อาหารน้ำดื่มและขนม อยู่ในระดับดีมาก สุดท้ายพี่เลี้ยงประจำกลุ่มและวิทยากร อยู่ในระดับดีมากค่ะ บัดนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้กล่าวให้โอวาทและกล่าวปิดกิจกรรมรักการอ่านสู่ชุมชนและชนบทครั้งที่ ห้าสิบหก ค่ายเยาวชนแกนนำรักการอ่าน โรงเรียนน้ำเกี้ยงโนนสว่างและโรงเรียนบ้านโนนแต้ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
กิจกรรมเหล่านี้ ที่จัดตั้งแต่เช้านะคะ กิจกรรมการเข้าค่าย เยาวชนรักการอ่าน สู่ชุมชนและชนบทครั้งที่ ห้าสิบหก ของโรงเรียนกัลยาณวัตรซึ่งได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการลิขิตเพชรผล แล้วก็คณะทีมคุณครูจริยาคุณครู ปัณณธรครูเผ่านะคะและคุณครู ผู้ จิราพร คณะ ทีมงานของนักเรียนชั้นม หก ทั้งหมดหรือเปล่าคะ ค่ะของ ชุมชน รักการอ่าน ซึ่งเป็น ชุมนุมของโรงเรียนที่จัดกิจกรรมนะคะวันนี้โครงการกิจกรรม แปดสิบสี่ แปดสิบสี่ ปีเยาวชนคิดดีทำดีกิจกรรมนี้ถ้าคนไหนที่ ตั้งใจ วันนี้พี่ๆทุกคนขอเสียงปรบมือพี่ๆทุกคนด้วยนะคะขอบพระคุณพี่ๆด้วยนะคะแล้วก็ยกมือไหว้สวยๆด้วยนะคะ ยกมือไหว้ด้วยขอบพระคุณยกมือไหว้สวยๆลูกขอบพระคุณค่ะแล้วก็หันมาขอบพระคุณคุณครูด้วยนะคะท่านอาจารย์จากกัลยาณวัฒน์นะคะด้วยความขอบพระคุณยิ่ง
กลุ่มรักการอ่านนะครับซึ่งวันนี้ นะครับได้มาทำสีสัน ให้กับโรงเรียนบ้านน้ำเกี้ยงอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลุ่มรักการอ่านนี่ผมได้ยินมานานแล้วนะรู้จักมาตั้งแต่ปีสี่สิบกว่านะ ผมอยู่ในดงก็ตามไปนะครับมาอยู่ในเมืองก็ตามมานะ เราผูกพันกันในเรื่องของการทำกิจกรรมร่วมกัน แล้วจากนั้นน้องๆตัวเล็กๆครับที่อยู่โรงเรียนน้ำเกี้ยงโรงเรียนนนแต้นี่ ถ้า สนใจที่จะไปเรียนต่อกัลยาณวัฒน์ ก็ ไปบอกพ่อแม่ว่า จบป หก ไปเนี่ยอยากไปอยู่กัลยาณวัฒน์เพราะว่าเป็นโรงเรียนที่สร้างคนจริงๆนะกัลยาณวัฒน์พอเคยไปหลายครั้ง ครับ เป็นโรงเรียนดังหนึ่ง ที่อยู่แนวหน้าของจังหวัดขอนแก่นโรงเรียนหนึ่งเลยนะครับกัลยาณวัตรและก็ผลิต นักเรียนที่มีคุณภาพนะครับมากนะครับ อันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับทางที่ปรึกษาโครงการกลุ่มรักการอ่านเนาะนะครับ ทั้งสามท่านที่มาวันนี้นะครับท่านอาจารย์จริยา ท่านอาจารย์pannatornท่านอาจารย์เผ่า นะครับแล้วก็ท่านอาจารย์อดีตโรงเรียนกัลยาก็มาให้กำลังใจอยู่นะครับเห็นมีความผูกพันนะครับ ที่มีต่อกันนะครับวันนี้น้ำเกลี้ยงนะครับเป็นเจ้าภาพแต่วันต่อไปอาจจะเป็นนนแต้ก็ได้นะครับ <laughs> ก็ต้องขอขอบคุณทางกัลยาณวัตรนะครับที่ สร้างสิ่งดีๆตรงนี้ให้กับเยาวชนนะครับและก็มาสานฝันให้กับน้องๆนะครับ ถ้ามีอะไรที่ให้ช่วยเหลือได้ก็ยินดีนะครับตลอดนะครับทางโรงเรียนกัลยาณวัตรกลุ่มรักการอ่านนะครับ ก็ยินดีที่จะร่วมกิจกรรมนะครับมีหลายโรงเรียนอิจฉานะนะครับเมื่อเช้าบอกทำไมไม่ชวน <laughs> และได้จำกัดด้วยสถานที่และเวลานะครับแล้วก็งบประมาณเราเลยจัดได้แค่นี้ก่อนครับต่อไปก็คงจะจัดได้ ดีกว่านี้นะครับต่อไปเป็นครั้งที่ห้าสิบเจ็ดนะครับครั้งที่ห้าสิบเจ็ดนี้ไม่ทราบว่ามีเป้าหมายจะไปที่ไหนนะครับก็รอฟังข่าวดูกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับทางโรงเรียนกัลยาณวัตรกลุ่มรักการอ่านและ คุณครูผู้บริหารพี่น้องโรงเรียนบ้านโนนแต้และก็บ้านน้ำเกี้ยงโนนสว่างทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมกิจกรรมเป็นอย่างดีก็ มีโอกาสได้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
งานวันนี้จะไม่เกิดขึ้นนะคะถ้าผู้บริหารไม่ได้ให้การสนับสนุนไม่ว่าจะทุกโรงเรียนนะคะโรงเรียนรุ่นของพี่เองก็ตามหรือโรงเรียนน้องก็ตามวันนี้ต้องขอบคุณพี่อย่างมากเพราะจริงๆวันนี้เป็นวันสอบปลายภาคของพี่ ทำดีให้พ่อดูทำเถอะ ถ้าทำแล้วก็ดำเนินการฝ่ายบริหารโดยพี่ต้องไปกลับกลับไปสอบย้อนหลังเพราะวันนี้ม.ปลายสอบนะคะแล้วน้องๆก็เพิ่งสอบเสร็จก็เป็นจังหวะดีก็ขอเสียงปรบมือให้พี่อีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วพรุ่งนี้พี่ก็จะไปสอบนะคะเรียนหนังสืออย่างเดียวก็ไม่ได้ นะคะต้องเรียนด้วย แล้วก็เล่นด้วย นะคะอย่างน้องๆน้องๆชั้นเล็กๆเนี่ยนะลูกหนูก็ช่วยที่บ้านทำกิจกรรมได้นะก็จะเก่งเหมือนพี่เขาเนี่ยก็ช่วยมาทำกิจกรรมนะคะก็ฝากเป็นข้อคิดไว้ว่า ต้องอ่านหนังสือวันละนิดจิตแจ่มใสนะคะเราให้อาหารสมองโดยการอ่านหนังสือ เราให้อาหารท้องโดยการรับประทานอาหาร ก็ถ้ามีโอกาสก็คงจะมาอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอกราบขอบพระคุณคุณครูจริยาพรเป็นอย่างสูงครับ
รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็ได้ ประสานงานกับท่านผอ.ณัฐวุฒิตั้งแต่หนึ่งสัปดาห์กว่าๆที่ผ่านมาว่าเราคงทำบุญร่วมกันมาค่ะท่านผอ.เพราะว่าครั้งแรกที่เจอท่านผอ.แล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันนั่นคือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะที่บ้านผาขามแล้วก็ปีนี้ก็เป็นปีที่ดีสำหรับโรงเรียนกัลยาณวัฒน์นะคะที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนพระราชทานนะคะรวมทั้งเราเป็นหนึ่งใน แปดสิบสี่ โครงการที่จะน้อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะแล้วก็โรงเรียน น้ำเกี้ยงบ้านโนนแต้ก็ได้รับเกียรติเช่นเดียวกันลูกไม่ใช่เฉพาะกัลยาณวัฒน์เพราะว่าภาพบรรยากาศณวันนี้จะเผยแพร่ทั่วประเทศประมาณต้นมีนาคมนะคะนะคะแล้วทั้ง แปดสิบสี่ โครงการนะคะเขาจะมาหลอมรวมแล้วก็ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตอนประมาณปลายเดือนมีนาคมนะคะอยากให้พวกเรามาอีกไหม พวกเราไม่ต้องมาแล้วล่ะเพราะว่าวันนี้เราประเมินแล้วนะคะน้องๆทั้งสองโรงเรียนนี้เก่งมากรวมทั้งผู้บริหารที่ให้การสนับสนุนอย่างดีเยี่ยมรวมทั้งคุณครูด้วยแล้วก็ถ้าติดขัดอะไรนะคะในเรื่องของงบประมาณนะคะพี่ปันยินดีที่จะประสานงานให้ตอนนี้วันนี้เราได้เครือข่ายสอง สองหน่วยงานแล้วที่จะมาช่วยน้องๆก็คือโครงการ เอ็ม ลิช นะคะแล้วก็ ซี พี โอ ที่จะมาช่วยสนับสนุนรวมทั้งคุณครูจิราพรเพียยุราชด้วยนะคะไม่ว่าเราจะไปทำกิจกรรมที่ไหนท่านก็ยินดีสนับสนุนอยู่เสมอๆนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะต้องขอบพระคุณนะคะท่านรองที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานนะคะขอบคุณท่านผอ.ณัฐวุฒิที่เหน็ดเหนื่อยนะคะตลอดระยะเวลาที่มาอยู่ที่นี่ท่านก็ได้พัฒนาปรับปรุง โรงเรียนแห่งนี้ได้สุดยอดมากขอบคุณอาจารย์ชยานะคะขอบคุณอาจารย์สมหวัง
ดีใจมากที่เด็กได้มีโอกาส เพราะว่าปกติที่โรงเรียนก็จัดกิจกรรมอยู่แล้ว เพื่อถ้าได้มาร่วมกับน้องๆอย่างนี้ก็ คงเป็นกิจกรรมที่ดี คิดว่า วัตถุประสงค์ก็คงประสบผลสำเร็จเด็กก็คงจะได้รับความสนุกสนานและก็แฝงด้วยความรู้ เด็กจะมีนิสัยรักการอ่านเพิ่มมากขึ้นครับ
รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ทางโรงเรียนกัลยาณวัตรได้มาจัดกิจกรรมรักการอ่านในวันนี้นะคะ วันนี้ก็ถือว่าโรงเรียนบ้านน้ำเกี้ยงได้เปิดโลกทัศน์กว้างขึ้นนะคะเพราะว่าได้รับความรู้ จาก นักเรียน รุ่นพี่ข้างนอกนะคะเพื่อที่ไม่ให้ความรู้ความสนุกสนาน ขอขอบคุณโรงเรียนกัลยาณวัตรเป็นอย่างยิ่งค่ะ
รู้สึกว่ายินดีครับที่กลุ่มรักการอ่านจากโรงเรียนกัลยาณวัฒน์นะครับได้มาจัดกิจกรรมค่ายรักการอ่านให้กับ น้องๆในโรงเรียนทั้งสองโรงเรียนนะครับโรงเรียนบ้านน้ำเกี้ยงโนนสว่างและโรงเรียนบ้านโนนแต้ก็ขอขอบคุณทางโรงเรียนกัลยาณวัฒน์นะครับที่ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ก็ขอให้ทางกลุ่มรักการอ่านได้ จัดกิจกรรมเช่นแบบนี้ไปตลอดไปนะครับ
นี่ดีใจที่ได้มาร่วมกิจกรรมการเข้าค่าย เยาวชน รักการอ่านสู่ชุมชนแล้วก็ชนบท ครั้งที่ ห้าสิบหก ซึ่ง เป็นเครือข่ายของโรงเรียนกัลยาณวัตรที่มา เห็นนะคะมาวันนี้ซึ่งดิฉันก็ได้รับเกียรติมาเป็นประธาน ในการเปิดงานกิจกรรมการเข้าค่ายเยาวชน ชุมชน และชนบทนะคะ ซึ่ง การรักการอ่านถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการเรียน รู้สำหรับผู้เรียนโดยเฉพาะนักเรียนนะคะ ผู้นำที่มาก็เป็นนักเรียน ซึ่งเป็นนักเรียนของเป็นรุ่นพี่เป็นนักเรียน มัธยม ซึ่งเราก็มาเห็นความสำคัญแล้วก็มาลงสู่ เด็กประถม นะคะ ทางสำนักงานเขตพื้นที่ก็คิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ที่ดี ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการกัลยาณวัตรที่เห็นความสำคัญ แล้วก็ให้ทาง ทีมงานทางท่านอาจารย์ แล้วก็นักเรียน ที่เป็น เครือข่ายได้มาสร้างแนวความคิดให้เกิดแก่เด็กประถมของเรานะคะ โดยเฉพาะเด็กที่อยู่ระดับขั้นพื้นฐานนี่นะคะ ในช่วงชั้นของ ที่หนึ่งแล้วก็ที่สองถึงมาลงค่ายกิจกรรม เราก็จะมีของมาสนับสนุนโรงเรียนด้วย ก็ต้องขอขอบพระคุณทั้งท่านผู้บริหารโรงเรียน ทั้งสองโรงนะคะ บ้าน น้ำเกี้ยงโนนสว่างแล้วก็บ้านโนนแต้นะคะ และแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมในวันนี้คิดว่าเป็น นิมิตหมายอันดีที่เราจะร่วมสร้างร่วมพัฒนาการศึกษาของชาติด้วยการส่งเสริมการรักการอ่านต่อไปค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ผมดีใจที่ว่ามี
เตรียมเปลี่ยนฐาน
คณะนักเรียนมาจาก
เตรียมเปลี่ยนฐาน
กัลยาครับกัลยาณวัฒน์มาทำกิจกรรม
เตรียมเปลี่ยนฐาน
กับเด็กชุมชนที่บ้านหนองน้ำเกี้ยง
ตรงนี้นะครับให้
ผมภูมิใจดีใจ
พี่ๆประจำกลุ่มนะครับเริ่ม
แทนชาวบ้านที่
มาช่วยสอนเรื่องของหมากล้อมนะครับ
อันนี้ลูก
ก็จะเป็นการฝึกฝนให้เด็ก นักเรียนเนี่ย
วันนี้พี่ๆมาจัดกิจกรรมให้กับน้องๆนะครับแล้วก็มีของขวัญนะครับ
มีกระบวนการความคิดที่ดีนะครับ รู้จักการ วางแผน
เป็นถุงของขวัญน้ำใจมามอบให้กับน้องๆได้ทุกคนนะครับ
นะครับ อ่าก็รู้สึกดีที่เด็กๆเด็กๆให้ความสนใจดีครับ
แต่ว่าเราจะมอบทีละกลุ่มนะครับ ขอเชิญน้องๆกลุ่มแรกนะครับแล้วก็ขอเชิญ
ก็น้องๆตัวเล็กๆน่ารักดี ครับ
เอ่อก็เห็นความน่ารักของน้องๆ แล้วก็เยาวชนที่เสียสละลงพื้นที่เพื่อที่จะมาทำให้ปลูกฝังนิสัยให้กับเด็กเล็กๆที่ เอ่อเขาก็มีความพร้อมที่จะเรียนรู้ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะยังไม่มีโอกาสเท่ากับโรงเรียนอื่นๆนะครับ ก็คือ เอ่อสิ่งที่พี่มองเห็นก็คือว่า เราได้ทำความดีโดยการที่เอ่อ ปลูกฝัง สิ่งที่เขาจะ ได้มีโอกาสนำไปใช้ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อในการนำไปเรียนหรือนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน พี่ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีประโยชน์สำหรับเขามากๆเลยครับ ก็คือ เอ่อรู้สึกภูมิใจที่ ได้มีเยาวชนในประเทศไทยเราในบ้านเราเองเนี่ยเห็นคุณค่าของการรักการอ่าน นะครับ ก็ ขอขอให้ทำแบบนี้ตลอดไปครับ
กันจะทุกข์หรือสุข เราก็ผ่านด้วยกันมา จึงกลายเป็นเวลา แห่งความทรงจำอยู่ในห่วงแห่งคำ ง เพราะฉันยังคิดถึงเธออยู่ตรงนี้นานๆรักการอ่านตลอดไป แม้จะนานเพียงใด ยังย้ำเตือนลมหายใจ ว่าอย่างไรก็ไม่ลืมอยู่ตรงนี้นานๆรักการอ่านฉันคนหนึ่งก็เคยผ่านมา แล้วเวลาก็พาฉันผ่านไป แต่ฉันยังกลับมาที่เดิมที่รักการอ่าน จะทุกข์หรือสุข เราก็ผ่านด้วยกันมา จึงกลายเป็นเวลา แห่งความทรงจำอยู่ในห่วงแห่งคำหนึ่ง เพราะฉันยังคิดถึงเธออยู่ตรงนี้นานๆรักการอ่านตลอดไป แม้จะนานเพียงใด ยังย้ำเตือนลมหายใจ ว่าอย่างไรก็ไม่ลืมอยู่ตรงนี้นานๆรักการอ่านฉันคนหนึ่งก็เคยผ่านมา แล้วเวลาก็พาฉันผ่านไป แต่ฉันยังกลับมาที่เดิมอยู่ตรงนี้นานๆรักการอ่านตลอดไป แม้จะนานเพียงใด ยังย้ำเตือนลมหายใจ ว่าอย่างไรก็ไม่ลืมอยู่ตรงนี้ นานๆรักการอ่านฉันคนหนึ่งก็เคยผ่านมา แล้วเวลาก็พาฉันผ่านไป แต่ฉันยังกลับมาที่เดิม ที่รักการอ่านที่รักการอ่าน